สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะสอนถักถุงหิ้วแก้วเยติตามคำขอของเพื่อนๆนะคะ โดยวันนี้จะใช้เชือกร่มเส้น 2.0 มิล ถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 5 นะคะ เริ่มต้นให้ถักโซ่ขึ้นมา 4 โซ่นะคะ เชื่อมติดกับโซ่แรกให้เป็นวงกลมค่ะ จะได้วงกลมของโซ่แบบนี้นะคะ ต่อไปถักโซ่ 3 ครั้ง ความสูงจะเท่ากับการถัก F หรือพอ1คอ นับเป็นหลักแรกนะคะ ถัก F หรือพอ1คอต่ออีก 11 ครั้ง รวมกับโซ่ 3 ก็จะได้ 12 หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นับแล้วได้ 12 หลัก ก็ทำการเชื่อมติดแถวกับโซ่ที่ 3 ของหลักแรกนะคะ ต่อไปถักแถวที่ 2 ให้ถักโซ่ขึ้นไป 3 ครั้งแทน F หลักแรก แถวที่ 2 ถักขยายวงกลมโดยการถัก F ลงไปหลักละ 2 ครั้งนะคะ ถักหลักละ 2 ครั้งในทุกๆหลักเลย รอบวงกลม นับรวมโซ่ 3 ด้วยจะได้ 24 หลักพอดีนะคะ ตรงนี้เป็นหลักที่ 24 จะคู่กับหลักโซ่ 3 นะคะ ทำการเชื่อมติดแถวกับโซ่ที่ 3 ของหลักแรก ต่อไปแถวที่ 3 ถักโซ่ 3 ครั้งแทนหลักแรก แถวนี้จะถักหลักละ 2 ครั้งสลับกับ 1 ครั้งวนไปจนครบรอบแถวนะคะ หลักแรกให้ถัก F 2 ครั้ง หลักที่ 2 ถัก 1 ครั้ง จากนั้นถัก 2 ครั้งสลับกับ 1 ครั้งวนไปจนครบรอบแถวค่ะ หลักสุดท้ายของแถวที่ 3 จะเป็นหลักที่ถักลงไป 2 ครั้งนะคะ ก็ทำการเชื่อมติดแถวกับโซ่ที่ 3 ของหลักแรกค่ะ ถักมาได้ 3 แถวก็ลองวัดดูนะคะ จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 8 เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับขนาดของก้นแก้วเยติขนาด 30 ออนซ์พอดีนะคะ ต่อไปเริ่มต้นถักลายด้านข้าง ให้ถักโซ่ขึ้นมา 3 ครั้ง เท่ากับ F หลักแรกนะคะ จากนั้นถัก F โดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่ 1 เส้นด้านนอกตัวเราแบบนี้นะคะ แถวที่ 4 เราจะถัก F โดยการแทงเข็มผ่าน 1 เส้นด้านนอกตัวเรา ถักหลักละ 1 ครั้งในทุกๆหลักเลยนะคะ จบแถวที่ 4 ก็ทำการเชื่อมติดแถวนะคะ ในแถวที่ 4 เราจะเริ่มเห็นขอบด้านข้างตั้งขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 5 ถักโซ่ 3 ครั้งแทน F หลักแรก แถวนี้จะถัก F หลักละ 1 ครั้งโดยการแทงเข็มผ่าน 2 เส้นตามปกติเลยนะคะ ถัก F หลักละ 1 ครั้งวนไปจนครบรอบแถว และถักวนต่อขึ้นไปอีกจนถึงส่วนของแก้วเยติ 30 ออนซ์ที่ขยายขนาดด้านข้างนะคะ ตอนนี้ได้ถักขึ้นมาจนถึงแถวที่ 10 นะคะ ก็จะถึงส่วนที่ขยายขนาดของแก้วเยติขนาด 30 ออนซ์แถวต่อไปเราจะทำการเพิ่มหลักเพื่อขยายขนาดตามแก้วนะคะ แต่ถ้าใครใช้แก้วเยติไซส์ 20 ออนซ์หรือแก้วของ Amazon ที่มีขนาดตรงขึ้นไปก็ไม่ต้องเพิ่มหลักก็ได้นะคะ แพทนี้จะสำหรับแก้ว 30 ออนซ์เนาะแถวที่ 11 นะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นมา 3 ครั้งแทน F หลักแรก ถัก F หลักละ 1 ครั้งต่อกัน 4 หลักค่ะ หลักที่ 5 ถัก F 2 ครั้งลงใน 1 หลักนะคะ จากนั้นก็จะถัก F หลักละ 1 ครั้งต่อกัน 4 หลัก สลับกับถักซ้ำ 2 ครั้งในหลักที่ 5 แบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ 1 2 3 4 หลักที่ 5 ถัก 2 ครั้งในหลักเดียวนะคะ จบแถวที่ 11 ก็ทำการเชื่อมติดแถวนะคะ ต่อไปแถวที่ 12 ถักโซ่ขึ้นไป 3 ครั้งแทน F หลักแรกนะคะ แถวนี้เราจะข้ามไป 1 หลัก ไปถัก F ลงไปหลักละ 2 ครั้งนะคะ ข้าม 1 หลัก ถัก F หรือพอ 1 คอหลักละ 2 ครั้งค่ะ ถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อถักมาจนครบรอบแถวก็ทำการเชื่อมติดแถวนะคะ โดยในหลักสุดท้ายจะข้ามมา2ช่องแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปเราจะถักลายเกล็ดจระเข้นะคะ ให้เดินหน้ามา1หลักด้วยการถักเลื่อนห่วง เพื่อเริ่มต้นถักลายนะคะ เราจะเริ่มต้นถักลายตรงกลางระหว่างหลัก ให้เราพันเข็มนะคะ ข้าม2หลักนี้มาถักลงบนหลักที่3ก็คือหลักของ F หรือพอ1คอตรงนี้นะคะ พันเข็มถัก F ลงไป5ครั้ง ถักโซ่1ครั้ง แล้วหันมาถักลายใน F อีกข้างหนึ่งที่คู่กันนะคะ ถัก F ลงไป5ครั้งเหมือนกันค่ะ ได้ F 5 ครั้งแล้ว ข้ามมา 2 หลัก มาถักเลื่อนห่วงลงตรงกลางระหว่าง F นะคะ ก็จะได้ลายเกล็ดจระเข้แบบนี้ 1 ลายนะคะ ถักลายต่อไปนะคะ ข้ามมา 2 หลัก มาถัก F ลง 5 ครั้งในหลักที่ 3 ถักโซ่ 1 ครั้ง และมาถัก F ลง 5 ครั้ง ใน F อีกฝั่งนะคะ ข้าม 2 หลัก มาถักเลื่อนห่วง เชื่อมติดลายนะคะ จัดทรงเกล็ดให้สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ถักเสร็จ 2 ช่วงลายแล้วนะคะ เราก็ถักซ้ำในลายถัดไปเลยค่ะ ข้าม 2 หลักนะคะมาถัก F 5 ครั้งลงใน F ตรงนี้หลักที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการถักซ้ำในรูปแบบเดิมวนไปจนครบรอบแถวค่ะ ตอนนี้ถักมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ ก็จะได้ตัวลายเกล็ดจระเข้ด้วยกันทั้งหมด 7 ลาย ต่อไปทำการเชื่อมติดแถวนะคะ ขึ้นแถวต่อไปถักโซ่3ครั้งความสูงเท่ากับ F นะคะ กลับมาถัก F ลงที่หลักเดิม ตรงนี้เราจะถักชั้นข้างในเหมือนแถวก่อนหน้านี้นะคะเราจะถัก F หลักละ2ครั้งเพื่อเป็นขายึดของตัวลายเกล็ดจระเข้นะคะ ตรงนี้ได้1คู่แล้วนะคะ คู่ต่อไปข้าม1หลักนะคะ ก็จะมาถัก F 2ครั้งลงที่ตำแหน่งนี้ ข้าม1หลักตรงกลางมาถัก F 2ครั้งลงที่หลักถัดไปนะคะ ข้าม1หลัก มาถัก F 2ครั้ง ซึ่งหลักนี้จะเป็นตำแหน่งกึ่งกลางระหว่าง2ลายพอดีนะคะ ก็ถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ ตอนนี้ถักวนมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ ก็ทำการเชื่อมติดแถวกับโซ่ที่3ของหลักแรก จากนั้นจะเดินหน้ามาเริ่มต้นลายต่อไปที่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็เดินหน้าโดยการถักเลื่อนห่วงนะคะ 2 3 4 จะเริ่มต้นลายให้อยู่ตรงกลางระหว่าง2ลายของแถวข้างล่างก็คือตำแหน่งนี้ และเราจะต้องข้าม2หลักมาด้วย ก็เลยเริ่มต้นที่ตำแหน่งกึ่งกลางของลายพอดีนะคะ พันเข็มข้าม2หลัก มาถัก F ลง5ครั้งนะคะ ถักโซ่1ครั้ง มาถัก F ลง5ครั้งในอีกฝั่งนะคะ จากนั้นก็ข้ามมา2หลัก ถักเลื่อนห่วงลงจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางของลายแถวข้างล่างพอดีนะคะ ตัวลายก็จะอยู่เยื้องๆกันแบบนี้นะคะ ลายต่อไปข้าม2หลัก มาถัก F 5 ครั้ง ลงบนหลักที่3นะคะ ข้าม2หลัก มาถักเชื่อมติดลงหลักที่3นะคะ ตอนนี้ก็ได้2ลายแล้วนะคะ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงกลางโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะ ตอนนี้ถักมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ ลายสุดท้ายจะถักลงไปบนหลักโซ่3นะคะ เราก็ทำการเชื่อมติดแถวและเริ่มต้นแถวใหม่ด้วยขั้นตอนที่เหมือนเดิมค่ะ ก็ถักแถวของชั้นด้านในก่อนก็คือแถวของพอ1คอหรือ F หลักละ2ครั้งก่อนนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการถักซ้ำนะคะ ถักแถวของพอ1คอวนไปจนครบรอบ จากนั้นจึงถักลายเกล็ดจระเข้ที่ชั้นด้านนอกก่อน เป็นขั้นตอนที่ซ้ำกัน โดยตำแหน่งของแถวที่3จะอยู่ตรงกับตำแหน่งของแถวที่1นะคะ ลายก็จะอยู่เยื้องๆกันโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของขั้นตอนที่ซ้ำกันนี้เดี๋ยวแม่แต่จะขออนุญาตข้ามคลิปไปเพื่อความกระชับของเนื้อหาของคลิปนะคะ ตอนนี้ถักลายเกล็ดจระเข้ขึ้นมาได้6แถวนะคะ6เกล็ด ก็จะได้ความสูงเท่ากับปากของแก้วเยติพอดี ลองนำไปสวมดูก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นแถวสุดท้ายจะถักเก็บด้วยลายควักธรรมดาวนไป1รอบนะคะ ถักโซ่1ครั้ง และถักควักธรรมดาวนไป1รอบค่ะ เมื่อถักควักธรรมดาวนมาจนครบรอบแถวแล้ว ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการถักสายนะคะ ถักสายโดยการถักควักธรรมดาวนต่อไปได้เลย โดยจะถักควักธรรมดาต่อกัน4ครั้งนะคะ 1 2 3 4 โดยตรงนี้จะขึ้นอยู่กับความหนาของสายที่เราต้องการนะคะ อาจจะถักมากกว่า4ครั้งก็ได้ ถ้าต้องการสายที่มีความหนามากกว่านี้นะคะ การขึ้นต้นแถวใหม่ให้ถักโซ่1ครั้ง และพลิกชิ้นงานกลับ ข้ามตรงนี้ไปเพราะถักโซ่1แทนหลักแรกแล้วนะคะ ถักควักธรรมดา 1 2 3 ครั้งนะคะ ขึ้นต้นแถวใหม่ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักโซ่1ครั้ง พลิกชิ้นงานกลับ ข้ามหลักแรกไป ถักควักธรรมดา 1 2 แทงเข็มผ่าน2เส้นนะคะ 3 ทำซ้ำนะคะ 1 2 3 ถักซ้ำแบบนี้จนได้ขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อถักสายมาได้ความยาวตามที่ต้องการแล้ว ไล่สายให้ถูกต้อง และนำมาถักติดกับอีกฝั่งนะคะ ถักติดด้วยการแทงเข็มผ่านทั้งสองชิ้นนะคะ และถักด้วยลายควักธรรมดาค่ะ ด้านนอก ด้านที่โชว์ลายก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถักล็อก1ครั้ง แล้วก็ทำการตัดปลายไหมได้เลยนะคะ เกี่ยวปลายไหมผ่านห่วงโซ่ แล้วเราก็เก็บปลายไหมที่ด้านในของตัวชิ้นงานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถุงหิ้วแก้วเยติขนาด 30 ออนซ์ ลายเกล็ดจระเข้ ก็หวังว่าทุกท่านจะถักตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาแค่นี้อย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่อง Chompu Handicrafts ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ